สวัสดีครับพาชมรถสวยครับ ชั่วโมง 4,700 ชั่วโมงนะครับนี่ครับ รถสวยๆเลย รุ่น 11 ครับ รุ่น 11 ครับ นี่ครับ ภายในเรียบร้อยครับ ตัวนี้หายากนะครับไม่ค่อยมีใคร ขายออกมาครับ รถสวยๆครับพร้อมชุดแต่งครับโลบาอย่างหล่อเลยครับเฟรมสวยๆนี่ครับดูเฟรมครับ โอ้โห แม่จะโวย เฟรมโคตรสวยครับ กระจกโนนนาซ่า มีให้ครบครับ มีให้ครบครับ บอกเลยรถโคตรสวย สวยจริงๆครับคันนี้สวยจริงๆ นี่ครับมีตรงนี้บุบหน่อยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ นี่ครับเฟรมเฟิร์มสวยกริบ ครับ เฟรมสวยกริบ ครับปั๊ม เป็น ตัวนี้มันเป็น รุ่น 11 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รถสวยๆครับ หายากครับนานๆจะหลุด เข้ามาสักทีหนึ่ง ครับเครื่อง Isuzu รถยังหล่อครับ แต่งหล่อ เฟรมสวยๆ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาได้เลยครับ คันนี้ขาย 2,380,000 บาทครับ ราคาพิเศษครับ 2,380,000 บาทนะครับ รุ่น 11 ครับ 4,000 ชั่วโมง บอกเลยโคตรสวย ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ เฟรมสวยๆครับ ยังไม่ได้ล้างนะ เพิ่งมาถึงสดร้อนๆครับ โอ้โคตรหล่อ รุ่นนี้มันหล่อจริงๆ รุ่น 11 นี่มันหล่อจริงๆ โอเคครับ